สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผมพี่น้องครับ
สวัสดีครับ ครับ
พบพ้อกันอีกแล้วครับพี่น้องกับเขยดอยแซ่บนัวครับผมพี่น้องครับ ครับผมพี่น้องมื้อนี้เขยดอยพามากิน ก้อยครับผมพี่น้องก้อยลอยเลือด เอาแบบซอยห่างเลยครับพี่น้องบ่ได้สับครับผมเอาตอนใหญ่ๆเป๋ๆหนาๆ <laughs> ครับผมพี่น้องแล้วก็มีไอ้
ครับ โอ้เป็นตาแซ่บครับพี่น้องครับ
ต้มต้มแซ่บครับผมต้มเครื่องใน งามๆครับผมเมืองข้างในครับพี่น้องครับ ครับผมพี่น้องครับ มากับมากับไอโบคือเก่าครับผมพี่น้อง
ครับสวัสดีนะครับพี่น้องครับ
ผักเคยดอยก็มีผักกระโดนครับผมผักกระโดนผักสะระแหน่ผักไอ สลัดผักอีเลิศ ผักสะเดามาเป็นสวน
บอกว่ามา มาเป็นสวน
<laughs> มาเป็นสวนครับผมพี่น้องผัก
ครับ มามาครับแซ่บนำกันครับ
นี่ ครับผมมาเด้อครับพี่น้องเบิดสุขุสุขคนครับผมมาแซ่บนัวนำกันครับ เอาข้าวเหนียวปั่นคำใหญ่
แต่มาคักเนาะ โอ้แซ่บเป็นตาแซ่บคักเขยดอยอั่น จุไอ้ก้อยเฮานี่วะ
โอ้ยเอาแบบซอยเอาเลยเด้ บ่ได้บ่ได้สับบ่มักสับ <laughs> เอามักเป็นตอนครับผมพี่น้องครับ
อืม
อืม ก้อยขมอำลำครับผมพี่น้อง
อืม
ต้มข้างในครับผมข้างในก็งามงามสวยๆอยู่ครับ สดเอาเลยครับ
น้องใต้มามีแต่เมนูแซ่บๆครับพี่น้อง
มาบ้านอันดับแรกมันต้อง ก้อยบ่ก้อยก็ซอยจุเนาะครับพี่น้องครับ
แม่นครับแม่น มันโดนๆพอกันต้องฉลองจักหน่อยพี่น้อง <laughs> บ่จุก็ก้อยล่ะครับอีสานบ้านเฮาครับ
เคยดอยเคยดอยขอโทษขออภัยท่านที่บ่กินดิบเด้อครับพี่น้องครับผม เบิ่งเพื่อความเพลิดเพลินเนาะครับพี่น้องครับท่านที่บ่กินดิบ เหงื่อก็มาจักมาได้ไส
อืม มามาครับพี่น้องแซ่บๆน้องกันครับ
อืม
เป็นไงเขยดอย แซ่บครับบ่
โอ้ยเอา
อืม
แซ่บแซ่บครับ มึงตอนพี่น้อง <laughs> เอาแบบตอนหนาๆใหญ่ๆเหรอครับ
คำเขาใหญ่ๆเนาะ
เบิ่งกันนะใส่พริกจักคำกันนะ
ต้องคุยครับพี่น้องยังคัก
อืม โอ้เผ็ดอยู่ตัวนี่
อืม
<laughs>
อืม โดดนะครับ
อืม อืม ขึ้นหัววือ
<laughs>
ปาด หน่วยขาวๆว่าแม่นสิบ่เผ็ดครับพี่น้องครับ
เนี่ยเบิ่งบ่เป็นตาเผ็ดบ่เป็นตาเผ็ดเด้อครับแต่ว่า กินเข้าไปนี่เหื่อย่อยครับ
เหงื่อออกทันทีทันใดนั้นเลย
อืม อืม
ปาด
อ๋อ มันยังเข้ากับก้อยเนาะหน่อย
เอาผักแก้แก้เผ็ด โอ้ยตอนเห็ดว่ามันตอนซอยจุเลยครับพี่น้อง <laughs> เหงื่อสัดออกเลยครับพี่น้องใส่บักพริกไป
ตาแตกพุ่นนะ บ่ว่าแต่เหือสัตว์
บวกกับอากาศร้อนๆเอาๆเนาะครับพี่น้องครับ ผักกัดมาเป็นสวน เบิ่งกันนะ
หืม
ผิดแก่ผิดเผ็ดแก่เผ็ดเบิ่งลองเบิ่งดูครับพี่น้อง
เอา
ใส่เบิ่งกันนะ
ลองมึงดู
อืม อืม เหงื่อหย่อยข้างปอกๆครับพี่น้อง เสียงพ่อใหญ่มันฟังหมอลำครับผมพี่น้องอ้อมอมอยู่
อืม เผ็ดแล้วครับเริ่มเผ็ดแล้วบ้าง เอ้าเฮ้ยดอย
อืม มันเป็นยั่วกันกินบักพริกบ่เนาะบาดนี้
อืม นี่แหละของแซ่บ
ข้าวเหนียวกับข้า มือข้างซ้ายจะรออยู่เด้อครับพี่น้อง มันต้อง กินคำหนึ่งแล้วก็ต้องปั้นไปทาข้างหนึ่งเนาะครับพี่น้องครับ
เครื่องแซ่บเครื่องเผ็ดครับ ใส่มือเลยนะครับมัน
อืมใส่มือมันยังแซ่บ
ก้อยอีสานมันต้องต้องใส่มือเลย แซ่บทำไง ผักเออ
เหงื่อกระไรครับพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้องเหงื่อหย่อยปอก
สีได้มากเลยดอยมัน
ๆอืมผักกระเดาหูดใส่รสผักกระเดากับบ่ได้เผานะครับเอาสดๆเลยครับพี่น้องครับ
อืม
ใส่ลองนำมึงดู
อืม โอ้จะเบิดเลย
<laughs> อืม อืม ขอทาตัวละ อืม
เข้ากันตัว เนาะ
ขม
อืม
ขมกับขมเนาะ
แม่น
ก้อยกับขมครับพี่น้อง
มันสิเข้ากันกับ ของขมๆคือกันเด้ไอ้ อืม
ผักกระเดาเนาะ
อืม
ยอดผักกระเดาครับผมพี่น้องครับ
อืม
อืม ขมอำลำเข้ากันแบบเป็นขมหวานไปเลยเนาะ
เป็นหวานไปเลย ขมกับขมเจอกัน <laughs> ก้อยกับขมผักกระเดากับขมครับ <laughs> มาบวกกันเป็นหวานนะครับ
เทิงแสบเทิงเหือเทิง
อืม
โอ้ สุดยอดครับพี่น้องครับมาครบ
มาครบ
ได้รสชาติครับ
อืม
ครับพี่น้องต้ม ต้มเครื่องในต้มไส้ครับผมพี่น้องครับ อืม
นี่ครับพี่น้องต้มเครื่องในครับ ขมอำลำ
ใส่อ่อนเนาะ มีเบิดซุอย่างแน่นเนาะ ใส่อ่อนมี
ครบชุดเลย ครบชุดเขยดอย
มาครับพี่น้อง โอ้ย
อืม
โอ้
มาแต่ผักเขยดอย
เทิงกินเทิงเหือ เทิงเผ็ดเทิงน้ำตาครับผมพี่น้อง <laughs>
<laughs>
อ๋อ
อืม
อืม โอ้ยมักข้างนอก
สุดยอดเลย ของแซ่บบ้านเฮาจังซี่ล่ะ
เบิ่งนะใส่ผักกระเดาเบิ่งนะ
อืม เอาลองเบิ่ง
ว่าแม่นเอาผักมาหลายอยู่เด้อครับพี่น้อง
อืม กินผักเก่งครับเพื่อน <laughs> อืม
<laughs> กินเก่งเบิดเฮือนครับผมกินผัก
บ่แม่นเฮ็ดเอาเด้ครับอันกินผักนั่นมักผักอีหลีนะครับ
เนาะ ผู้ผู้เพิ่นบ่กินเนาะ
ครับผู้ลางคนอาจจะว่าโอ้ เฮ็ดเอาบ่บัดบ่แม่นนะครับมักกินผักอีหลี
กินข้าวนี่คัน คันบ่มีผักนี่กินข้าวบ่แซ่บครับผมพี่น้องครับ ต้องมีผักแหละเนาะอ้าย
แม่น
ผักก็บ่ได้ซื้อดอกครับพี่น้องครับ
อืม
ผักก็ แม่ก็ปลูก ไว้เป็นแปลงเป็นแปลงอยู่ครับพี่น้อง ผักกะเดาก็เก็บอยู่นำข้างเรือนนี่ครับ
ครับ
ผักนอกผักอีเลิศ มีแต่เก็บเอาแบบ ธรรมชาติธรรมชาติเลยครับพี่น้องแบบ ปลอดสาร
อืมเหงื่อไหลเลยบัดเคยดอย
อืมไหลแล้ว ย่านพี่น้องเพิ่นรำคาญอีหลีรำคาญเหือนี่ <laughs> หนหวยเหือนำเด้ว่าสิว่า
<laughs>
<laughs>
แซ่บครับ
คนเหือหลายเนาะครับพี่น้องเคยดอยนี่แฮ่งคนเหือหลาย ว่าแต่ฮ้อนแน่เผ็ดกินเผ็ด กินเผ็ดเขาแน่นี่เหือจักแม่นมาแต่ไสครับผมพี่น้องครับ อื้อ
อืม
ก้อยนี่ก็ว่าแม่นสิบ่เบิดเนาะ หลายเติบเด้นี่
หลายเติบเลย
ว่าแม่นสิบ่เบิด ของมักครับผมพี่น้องครับ
<laughs>
ติ๊บข้าวสิเบิดติ๊บแหล้วครับพี่น้อง
เขาเอิ้นหยังตอนเกรงใจบ่
<laughs> ติ๊บข้าวสิเบิดติ๊บแหล้วครับพี่น้อง โอ้ย เล่มเอาผักอยู่ในหม้อนะครับพี่น้อง
อืม
นี่หม้อผักอยู่ข้างๆครับ
เอ้าอืม
นี่
อืม
เอ้า ในหม้อก็เหลือบ่หลาย
เอ้า
<laughs> อืม ออกก่อน พริก อืม
อืม
ห่วย เกี่ยงถาดที่เราครับผมพี่น้องครับ
แซ่บครับ
อิ่มแล้วบ่
อืมอิ่มครับอิ่ม <laughs> เมนูแนวแซ่บอีสานบ้านเฮาครับ ก้อยกับต้มนี่นะครับ
ครับผมพี่น้อง
มาอันดับหนึ่งครับ มาได้คันพ้อกันเนี่ยบ่ขาดบ่เคยขาดครับนี่ต้องต้องได้กินนะครับนี่บ่จุกับก้อยครับบ่บ่ก้อยกับ
อืม
บ่ก้อยกับจุล่ะครับ
<laughs> สองอย่าง
ต้มครับประมาณนี้
สองอย่างสามอย่างนี่แหละครับพี่น้อง
ครับ พ้อกันครับโดนๆพ้อกันครับ
เดี๋ยวหมัก โอ้แซ่บครับผมพี่น้อง
อืม ครับอยู่
พาด ต้มก็คักขนาดเนาะ
เบิดเท่านั้นเลยเฮ้ยดอย
ไปแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ยเอาอีกคำครับพี่น้อง
<laughs> ยังเสียดาย <laughs> แซ่บอีหลีครับ ต้มข้างในไปเปื่อยสด
เนาะโอ้
ขมอำลำโอ้คัก
เขยดอยขออนุญาตพี่น้องลุกออกจากพระเขาพระนามเด้อครับบัดนี้ โอ้ยคักขนาดพี่น้อง <laughs> เขยดอยขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนครับผมที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชม เขยดอยแซ่บนัวนะครับเนาะพี่น้องครับผม
ครับ
ถ้าพี่น้องมากก็ฝากกดไลค์กดแชร์เขยดอยในเด้อครับผมพี่น้องครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เขยดอยเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะพี่น้องครับผม
ครับผม
เขยดอยกับพี่ชายกับไอโบขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ